สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Jwn เจาะข่าวเด่น ข่าวล่าสุด งานนี้กรรมติดจรวด สิระซีดกร่างไม่ออกแล้ว ปปช.ตั้งไต่สวน สิระ คดีภูเก็ต ปฏิบัติหน้าที่มิชอบ ผิดจริยธรรม เสื่อมเสียเกียรติ สส สำนักข่าวอิสราได้รายงานว่า เมื่อวันที่ ยี่สิบ กันยายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ประชุมคณะกรรมการป้องกัน และปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือปปช.ได้มีมติแต่งตั้งคณะอนุไต่สวนนายสิระ เจนจาคะ สสกทม พรรคพลังประชารัฐ กรณีใช้สถานะหรือตำแหน่งการเป็นสสกระทำการ ก้าวก่าย แทรกแซง การทำหน้าที่ของข้าราชการ ในระหว่างที่ลงพื้นที่ไปตรวจสอบเรื่องการบุกรุกพื้นที่ป่าที่จังหวัดภูเก็ต โดยมีกรรมการปปช.สองรายเป็นผู้รับผิดชอบสำนวน คือนางสาวสุภา ปิยจิตติ พลเอกบุญยวัฒน์เครือหงษ์เนื่องจากเห็นว่า พฤติการของนายสิระน่าเชื่อว่ากระทำไปเพื่อประโยชน์ต่อบุคคลที่มีส่วนได้ส่วนเสียกับโครงการมากกว่าจะเป็นการปฏิบัติหน้าที่สส เข้าข่ายเป็นเจ้าพนักงานของรัฐ ปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติอย่างใดในตำแหน่งหรือหน้าที่ หรือใช้อำนาจในตำแหน่งหรือหน้าที่โดยมิชอบ เพื่อให้เกิดความเสียหายแก่ผู้หนึ่งผู้ใด หรือปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยทุจริต ตามพรบประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการป้องกันและปราบปรามการทุจริต พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด มาตรา หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง นอกจากนี้นายสิระ เจนจาคะยังมีพฤติการรู้เห็นหรือยินยอมให้ผู้อื่นใช้ตำแหน่งหน้าที่ของตนแสวงหาประโยชน์โดยมิชอบ ไม่ประพฤติตนอยู่ในกรอบศีลธรรมอันดีของประชาชน ไม่ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความยุติธรรมเป็นอิสระ เป็นกลาง และปราศจากอคติ ให้ข้อมูลข่าวสารแก่ประชาชนหรือสื่อมวลชน ไม่ถูกต้องครบถ้วนบิดเบือน ก่อให้เกิดความเสื่อมเสียต่อเกียรติศักดิ์ของการดำรงตำแหน่ง และไม่ปฏิบัติหน้าที่ตามระเบียบแบบแผนของทางราชการ อันเป็นการฝ่าฝืนหรือไม่ปฏิบัติตามข้อกำหนดมาตรฐานทางจริยธรรม ของตุลาการศาลรัฐธรรมนูญ และผู้ดำรงตำแหน่งในองค์กรอิสระ รวมทั้งผู้ว่าการตรวจเงินแผ่นดินและหัวหน้าหน่วยงานธุรการของศาลรัฐธรรมนูญและองค์กรอิสระ พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ในข้อ แปด ข้อ สิบสอง ข้อ สิบสาม ข้อ สิบห้า ข้อ สิบเจ็ด และข้อ ยี่สิบเอ็ด อันถือว่ามีลักษณะร้ายแรงตามข้อ ยี่สิบเจ็ด ขณะที่กรณีดังกล่าวไม่ถือเป็นการขัดหรือแย้งต่อคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญที่มีคำวินิจฉัยก่อนหน้านี้ว่า พฤติกรรมของนายสิระไม่ถือเป็นการใช้อำนาจแทรกแซงเพื่อประโยชน์ของตนเองในการปฏิบัติราชการของข้าราชการทำให้นายสิระยังคงได้เป็นสสต่อไป โดยไม่หลุดจากตำแหน่ง เนื่องจากศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยเฉพาะประเด็นนายสิระที่ตำหนิการปฏิบัติของเจ้าหน้าที่ตำรวจ และโต้เถียงกับผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นว่าเป็นเพียงการสอบถามข้อมูลและรับฟังคำชี้แจงจากเจ้าหน้าที่ของรัฐเพื่อให้มีการปฏิบัติตามที่กฎหมายกำหนด ยังฟังไม่ได้ว่าเป็นการใช้สถานะแทรกแซงเพื่อประโยชน์ของตนเองและผู้อื่นเท่านั้น อย่างไรก็ดีปัจจุบันคดีอยู่ระหว่างชั้นไต่สวนเท่านั้น ปปช.ยังไม่ได้มีการชี้มูลความผิดแต่อย่างใด นายสิระเจนจาคะจึงยังถือว่าเป็นผู้บริสุทธิ์อยู่ สำหรับกรณีนี้เคยปรากฏเป็นข่าวโด่งดังในช่วงเดือนสิงหาคม ปี หกสอง ช่วงที่นายสิระ เจนจาคะลงพื้นที่จังหวัดภูเก็ตเพื่อตรวจสอบการดำเนินการกับที่ดินที่สร้างโครงการ The Peace Residence กับหน่วยงานในจังหวัดภูเก็ตก่อนที่จะมีการแพร่ภาพคลิปวิดีโอความยาว แปดจุดสองเก้า นาที โดย เอ็ม Today ที วี ที่นายสิระพูดคุยกับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจ สภ.กะรน ถึงการดำเนินคดีกับโครงการคอนโดในพื้นที่ตำบลกะรน และกรณีการไม่มีเจ้าหน้าที่ตำรวจในพื้นที่ดูแล โดยได้มีการตะคอกกันเสียงดัง ทำให้เกิดเสียงวิพากษ์วิจารณ์ในสังคมอย่างมาก ศึกในพลังประชารัฐยกสุดท้าย แตกหักสะบักสะบอม เข้าสู่สนามเลือกตั้งเต็มที่ คลื่นลมในพรรคพลังประชารัฐดูเหมือนจะสงบนิ่ง แต่ความเป็นจริง กลุ่มที่คิดก่อการกบฏล้มพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ก็ยังคงอยู่ดีมีสุข ด้วยเพราะมีพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ รองนายกรัฐมนตรี และหัวหน้าพรรคคอยปกป้อง แม้เกมโหดของขาใหญ่ในพรรคที่คิดเรื่องไม่ยกมือโหวตไว้วางใจให้นายกรัฐมนตรีในศึกอภิปรายไม่ไว้วางใจ จะแผนแตกถูกจับได้ จนนำมาสู่การปราบกบฏ ด้วยการปลดกล่องดวงใจพลเอกประวิตรทั้งร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่า และนฤมลภิญโญสินวัฒน์ พลรัฐมนตรี เกมถอนแค้นคนชื่อพลเอกประยุทธ์จึงยังอยู่ในใจขาใหญ่ และก๊วนสสเลือดแท้ประมาณสิบคน ที่ยังคงมีความคิดล้มกระดาน อยากให้ยุบสภา ทำเอาบรรดาสสส่วนใหญ่ของพลังประชารัฐเอือมระอา กับพฤติกรรมจ้องล้มล้างอำนาจรัฐบาลกันเอง แต่ก็ขยับอะไรไม่ได้มาก เมื่อขาใหญ่กลุ่มนี้มีบารมี พลเอกประวิตร คุมศีรษะอยู่ คีย์แมนหลายคนจึงเลือกซ่อนเขี้ยวเล็บ เก็บเนื้อเก็บตัว ไม่เปิดฉากรุกไล่ในช่วงที่ขาใหญ่กำลังเพลี่ยงพล้ำจากมาตรการปราบกบฏ เพราะยังเกรงใจ พลเอกประวิตร ถึงอย่างนั้นก็ประมาทไม่ได้ หากขาใหญ่ยังเดินแรง ก็ใช่ว่ากลุ่มอื่นจะยอมไปตลอด แนวรบภายในพลังประชารัฐ พร้อมปาดฉาดากันได้ทุกเมื่อ เงื่อนไขสำคัญ คืออายุรัฐบาลที่นับถอยหลังอยู่ จะครบเทอมอีกประมาณหนึ่งปีกว่า ก่อนมีการเลือกตั้ง จะเป็นปัจจัยกดดัน ให้พรรคต้องจัดการปัญหาภายในให้สะเด็ดน้ำ ไม่เช่นนั้นย่อมสะเทือนเสถียรภาพ ทางอำนาจของทั้งสามปออย่างแน่นอน เรื่องที่จะกดดัน ให้พลเอกประวิตรต้องตัดสินใจคือ จะเก็บร้อยเอกธรรมนัสเป็นแม่บ้านพรรคต่อแลกกับปล่อยบางกลุ่มก๊วนในพรรคที่ไม่ยอมรับ แยกตัวออกไปจากพรรค หรือพลเอกประวิตรเลือกลดบทบาท หรือถอดร้อยเอกธรรมนัสพ้นจากสมการความขัดแย้งในพรรค เพื่อง้อบางกลุ่มก๊วนให้อยู่กับพรรคต่อ ปัญหาของคนระดับแกนนำพรรคกำลังลุกราม กัดกร่อนจากความเป็นเอกภาพจนไม่เหลือชิ้นดี ลงไปสู่ระดับจังหวัด เมื่อสสบางคนที่ไม่สวามิภักดิ์กับขาใหญ่ก็เริ่มหวั่นหวั่น เพราะมีการยื่นคำขาดจะไม่ส่งลงเลือกตั้งครั้งต่อไป ขณะที่แกนนำบางคนที่เป็นขั้วตรงข้ามขาใหญ่มักอ้างตัวเป็นคนสนิทพลเอกประยุทธ์ก็โชว์ power ข่มสสที่ไม่ยอมขึ้นตรงกับตัวเอง ด้วยวิธีเดียวกัน คือขู่จะไม่ส่งลงเลือกตั้งครั้งหน้า ทั้งที่ความพร้อมสำหรับการเลือกตั้งในตอนนี้เรียกว่าพลังประชารัฐนั้นแทบจะไม่มี แต่ความพร้อมที่จะรบกันเองดูจะมีความพร้อมมากกว่า เวลานี้จึงเป็นบททดสอบฝีมือของพลเอกประวิตรอย่างแท้จริง ว่าจะทำพรรคให้เป็นสถาบันการเมือง ทุกคนรักกันได้ อย่างที่พูดหรือจะแตกเละคามือ เมื่อแต่ละกลุ่มในพรรคต่างรู้ดีแก่ใจ บางคนถึงกับยอมรับว่าพลังประชารัฐวันนี้อยู่กันไม่ได้แล้ว เหลือแค่ว่าฉากสุดท้ายจะจบอย่างไรแค่นั้นเอง ศึกในพลังประชารัฐจึงมีเค้าจะปะทุในไม่ช้า เงื่อนไขสำคัญ คนชื่อธรรมนัสที่ยังมีบทบาท คุมพรรค กำลังนำมาซึ่งการรบกันเองถึงยกสุดท้าย จนพรรคอยู่ในสภาพสะบักสะบอม เดินเข้าสนามเลือกตั้ง ถึงตอนนั้นคงเห็นบทสรุปแล้วว่า ใครจะอยู่ใครจะไป ก๊วนไหนจะต้องหาบ้านหลังใหม่ ที่อบอุ่นและน่าอยู่กว่า บ้านหลังนี้ที่ชื่อพลังประชารัฐ ขอขอบคุณข้อมูลเนื้อหาข่าวจากเว็บไซต์ กรุงเทพธุรกิจ และสำนักข่าวอิสรา ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม สวัสดี